เปรียบเทียบกล้อง IP นะครับ นะครับสองรุ่นนี้เลย นี่เลย อันนี้ซีรีส์3,000นะครับ เป็นตัวนี้ซีรีส์3,000 body พลาสติกซีรีส์3,000 body พลาสติกครับ ตัวนี้ ราคาย่อมเยา ราคาช่างราคาไม่ถึงพันนะครับ ตัวนี้ซีรีส์อะไรนะ
ซีรีส์55
ซีรีส์55เป็น body โลหะ
4 ล้าน
ความละเอียด 4 ล้านนะครับ ตัวนี้เลยรุ่นนี้เลยซีรีส์55 ตัวนี้ซีรีส์3,000นะครับ body พลาสติก ตัวนี้ซีรีส์55นะครับ มีไมค์ภาพสีกลางคืนทั้งคู่
ใช่ มีไมค์สีเสียง
ครับ นี่เรามาดูภาพจริงกัน
สีแตกต่าง
ตัวนี้ซีรีส์5นะครับ ราคาพันหน่อย
ไม่ตัวนี้ซีรีส์3
ๆโทษทีครับ ตัวนี้ซีรีส์3นะ ราคาไม่ถึงพัน ตัวนี้ซีรีส์5ครับ ราคาพันหน่อยๆสีแตกต่างกัน
ดูสีครับ
ตัวนี้ตัวแพงนะครับ ซีรีส์5พันหน่อยๆ ตัวนี้ตัวถูกครับ ซีรีส์3ราคาไม่ถึงพัน คุณภาพก็ใช้ได้นะครับ ดูภาพใหญ่นะฮะ อันนี้ดูตัวถูกก่อนนะครับเนี่ยราคาตัวถูก นี่ ความละเอียด3 ล้าน
หนูหักหลบไปหายกล้องแล้ว
ยืนตรงนั้นน่ะเป็นแบบให้ตรงนั้นน่ะ ความละเอียด3 ล้าน
ละเอียด3 ล้าน
ตอนนี้ความละเอียด
ความละเอียด4 ล้านพิกเซล
4 ล้าน สีสมจริง แต่ดูสีซีดหน่อยแต่เป็นสมจริงนะครับ
เสมือนจริง ภาพเสมือนจริง
ตัวนี้ซีรีส์5นะถ้าเปรียบเทียบกัน2จอ ก็จะประมาณนี้ ใช้กับ NVR รุ่นไหนครับเนี่ย
NVR 89
ซีรีส์89นะครับ
ใช่จ้ะ
ซีรีส์89นะครับ รองรับกล้องถึง 4K เลยเหรอเนี่ย
รองรับกล้อง 4K แบบอัจฉริยะ AI
ใช้กับ NVR ตัวนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่ามีกล้อง IP ราคาขนาดนี้นะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับ hiview บางแสนนะครับสำหรับลูกค้าก็ติดต่อที่ดีคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ช่างแดงนะครับ อยู่บางแสนหนองมนเรานี่เองครับผม ราคาถูกมากครับ ไม่แพงอย่างที่คิดมาเล่นกล้อง IP กันนะครับ